ทคนิคลับอัดคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนภายใน สาม วินาที วันนี้ครับเวลาที่คุณออกมาทำคลิปที่เป็นแนวให้ความรู้หรือแก้ปัญหาให้กับผู้คนด้านใดด้านหนึ่ง เอาวิธีการนี้ไปทำดูครับ อันดับแรกให้คุณเริ่มต้นด้วยปัญหาของผู้ติดตาม ปัญหาของลูกค้าเอามาเป็นส่วนที่อยู่ใน สาม วินาทีครับ เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ที่คนเขามีปัญหาแล้วมาเห็นคลิปวิดีโอนั้น เขาจะหยุดดูทันที ในส่วนที่สองคือการขยี้ปัญหาและนำเสนอทางออกนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาพูดประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ พูดถึงปัญหาว่าเฮ้ย ปัญหาที่คุณเป็นมาเนี่ยมันคืออะไร และเราจะต้องนำเสนอทางออกและบอกถึงวิธีการที่จะทำให้เขาสามารถแก้ปัญหานี้ได้ และในส่วนสุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่า call to action หมายถึงว่าก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ย เราก็อาจจะถามกลับคืนไปว่าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำคอนเทนต์อยู่นี้นะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย เห็นไหมครับ และก็อีกอย่างหนึ่งที่นิยมใช้กันมากเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรักและชอบก็อย่าลืมฝากกดใจกดติดตามกดแชร์รีโพสต์ด้วย เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้คือการที่เราสามารถพูดในการมีปฏิสัมพันธ์ท้ายคลิปได้เลย เพราะเมื่อไหร่ที่เราพูดคำนี้ออกมาปั๊บ เวลาที่คนเขาดูเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้ทำไมพูดคลิปดีจัง เราทำแบบนี้ให้กับเขาดีกว่า เห็นไหมครับ เมื่อมีคนทำแบบนี้กับคลิปของเราแล้วเนี่ย คลิปของเราจะมีค่าการมองเห็นเยอะมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือส่วน call to action ให้ไปลองพูดในคลิปวิดีโอดูนะ คลิปดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะ